ก็ว่าอยู่นะทำไมสื่อเกาหลีอย่างนิวเซนถึงได้ลงทุนบินไปปักหลักถึงฝรั่งเศส ก็เพราะว่าสาวๆblackpinkค่ะบินเหมือนนกนะคะ ตอนนี้ทั้งเจนนี่น้องลิซ่าแล้วก็โรเซ่ต่างก็บินไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นนั่นเอง เรียกว่าพวกเธอค่ะบินเหมือนนกเลยก็ว่าได้นะ เสร็จจากการเล่นคอนเสิร์ตที่มาเก๊าสาวๆblackpinkก็บินไปที่ฝรั่งเศส แต่ว่าต่างคนต่างไปค่ะ เพราะว่ามีงานกันคนละงาน น้องลิซ่าไป Private Party ของทางซิลีนเพิ่งจะบินถึงเมื่อวานนะคะ และตอนนี้เธอก็หายเข้ากลีบเมฆไปแล้วค่ะคุณผู้ชม ส่วนทางด้านเจนนี่นะคะ เมื่อคืนค่ะเฉิดฉายเป็นครั้งแรกในเทศกาลหนังเมืองคาน ด้านข้างก็คือคุณทอยซิวานะคะ ที่เล่น The Idol ด้วยกัน เห็นยืนคู่กันตลอดทั้งในงานแล้วก็ตอน After Party งานนี้ชื่นมื่นมากๆนะคะ เป็นการรวมตัวกันของเหล่านักแสดงออกสื่อเป็นครั้งแรก มีทั้ง The Weeknd และก็ Lily Rose Depp นะคะ ลูกสาวของจอห์นนี่เดฟค่ะ ที่แสดงนำใน The Idol ก็ร่วมเฟรมด้วยกันอีกด้วย ส่วนทางด้านสาวโรเซ่นั้นนะคะ เมื่อช่วงเช้าค่ะมีเซอร์ไพรส์เพราะว่าเธอค่ะเพิ่งบินไปฝรั่งเศสนะคะ อีกด้วยเหมือนกันค่ะ ส่วนจะไปร่วมงานในส่วนไหนนั้นยังไม่ได้แจ้งนะคะ เพราะว่าจริงๆ งานของทางแซงโรลองก็เพิ่งจะเห็นเธอเดินพรมแดงไปในเทศกาลหนังเมืองคานไปเมื่อวันก่อนนู้นใช่ไหมก็เลยไม่ทราบค่ะว่าคราวนี้เนี่ยเธอบินไปร่วมงานอะไร เอ๊ะ หรือว่าแค่บินไปเที่ยวกันกับน้องลิซ่า อันนี้แอดมโนนะคะ เพราะว่าน้องลิซ่าค่ะยังอยู่ที่ฝรั่งเศสนะที่เมืองนิสอีกหลายวันค่ะ ก็กว่าจะถึงวันศุกร์ที่เธอจะต้องบินกลับมาร่วมงานแฟนมีตติ้งของทาง True ID นะคะลิลลี่อย่างเราก็รอติดตามความเคลื่อนไหวกันให้ดีๆแล้วกัน คิดว่าฝรั่งเศสต้องมีอะไรแน่ๆค่ะblackpinkบินไปรวมตัวกันนะทั้ง 3 คนเลยนะคะ เรียกว่าตอนนี้พวกเธอก็ บินเหมือนนกค่ะ แล้วก็ฝรั่งเศสก็เหมือนกับเป็นบ้านหลังที่ 2 ของเธอกันเลยทีเดียวแอดก็อัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า